กลับมาเจอกับ Camry Journey กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครับเราจะมานั่ง Camry ไปไหนติดตามชมกันได้เลยนะครับผมครับ ทุกคนครับวันนี้ผมจะอยากจะแนะนำครับ เจ้า Toyota Camry ตัวนี้ ข้างหลังนี่ใส่ของได้เยอะมากทุกคนครับ ลองดูดิเห็นไหม ดูดินะครับ แล้วว่าแล้วเราก็เข้ารถแล้วก็สตาร์ทเครื่องกันเลยนะครับ ทุกคนครับสำหรับ Camry ตัวนี้เป็นเพื่อนคู่ใจของผมมากๆเลยทุกคนครับเนี่ยสตาร์ทเครื่องครับ ด้วยหน้าจอหน้าปัดสีสันสวยงามครับ เข้าเกียร์ดีแล้วก็ออกตัวกันไปเลยทุกคนครับ ทุกคนครับผมเดินทางมาทางเส้นพระรามสามท่าพระแล้วก็มาเส้นราชพฤกษ์ครับ เป็นที่ตั้งของ The Crystal ราชพฤกษ์ครับ วันนี้เป็นงานวันเด็กด้วยนะครับ ก็มีเด็กๆมาเล่นเครื่องเล่นที่นี่นะครับ ที่นี่เป็น Community Mall แล้วกันนะครับแบบเดินสบายมากทุกคน แล้วดูบรรยากาศในร้าน Salad Factory ครับนี่ครับผมพามาที่ Salad Factory ครับมาดูเมนูกันนะครับทุกคน คือเมนูที่นี่จะได้ว่าเป็นสายสุขภาพอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนครับนะเราลองมาดูกันครับว่าบรรยากาศและก็อาหารจะอร่อยแค่ไหนครับทุกคนครับ
นี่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 ร้าน Salad Factory เนี่ย เราชอบอันนี้ที่สุด มันคือพิซซ่าทาโก้ แล้วก็เป็นเห็ดนาโปลี ไม่ใช่สิ พิซซ่าทาโก้นาโปลีเห็ดรวม อันนี้สี่แผ่นเนี้ยร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับ คือหอมมาก มันหอม หอมมาก หอมหอมหอมชีสมากๆเลยแบบอืม คือมันอาจจะไม่ได้ยืดอะไรมากมายนะแต่แบบแต่เราแบบหอมอะหอมมาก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 หอมหอมมากๆเลย คือจัดได้ว่าเป็นเมนูที่ชอบที่สุดละกัน อืมร้อน ร้อนมาก อืมอร่อย อร่อยมากต้องสั่งแล้วเนี่ยอืมนะจ๊ะอีกอันหนึ่งคือ นี่ ข้าวปลาแซลมอน ปกติไม่กินพริกนะ แต่พริกในน้ำปลาเนี่ยพริกพริกน้ำปลาเนี่ย อันนี้คือข้าวปลาแซลมอน ผัดพริกอะไรสักอย่างวะผัดพริกสดพริกขี้หนูสด เฮ้ย ผัดพริกขี้หนูเฉยๆ <laughs> นี่เป็นข้าวผัดอย่างนี้ อืมโอเคยอดเลย วันนี้ไข่กุ้ง ยำแอปเปิล มี ไก่ย่างด้วย แล้วก็มีไข่ไข่กุ้ง ที่นี่รสชาติยำเขาแบบ ค่อนข้างโอเคนะแบบว่าไม่เผ็ดมากอ่ะ อืมแบบว่า ไม่เปรี้ยวไม่เผ็ด แต่แบบว่า แม่งออกแบบ ทุกคนกินได้อ่ะออกแบบครอบครัวรสชาติครอบครัว เนี่ยแต่พอมากินชิมแอปเปิลจริงๆแล้วอะ แอปเปิลเขียวใช่ไหม มันก็แบบเปรี้ยวๆหวานๆดีนะ
อืมทั้งเขียวทั้งแดง
อืม อันนี้คือเออแดงด้วยนี่หว่ามันมีแอปเปิลแดงด้วย มันเลยออกมีหวานด้วย แล้วบวกกับน้ำยำนะมัน ออกมาลงตัวดีดี อันนี้โอเคเลยนะเนี่ย เมนูสุดท้ายที่เราสั่งคือเต้าหู้ผัดพริกเกลือเฮ้ยตัวต้องถ่ายรูปปะ โห ดูกรอบเลย เป็นกระกระเทียมพริกเกลือนี่ อืม
ร้อน
อืม ร้อน รสชาติออกกลางๆ ไม่ได้แบบ เข้มข้นแบบว่าแบบรสจัดอะไรอย่างนั้น อืม นะครับ ประมาณนั้น แต่ สามอย่างนี้ถูกใจมาก มันต้องกระเทียมอย่างนี้นะ กระเทียมโคก กระเทียมพริกหวานแล้วก็เต้าหู้เต้าหู้นุ่มมาก แต่แบบรสชาติมันยังมันเหมือนสุขภาพเลยอ่ะ <laughs> มันคือมันคือรสชาติสุขภาพอ่ะ แล้วเราอยู่